สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วสิมาหมกหน่อไม้พะนะพี่น้อง ผู้ใดอยากนะเขามากินนำเลาเด้อพี่น้อง แล้วสิหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นพะนะพี่น้อง หมูเราก็ได้ซื้อมาแล้วหน่อไม้ก็ซื้อมาลูกสาวซื้อมาให้มื้อวานนี่พี่น้อง ถุงนี่สองยูโรห้าสิบพะนะพี่น้อง อันมีสี่ร้อยขีดมีสี่ร้อยกรัม วัตถุดิบยายติ๋วก็บ่มีหยังพี่น้องมาเบิ่งนำกัน อัน แล้วมีเกลือมีปลาแดกมีน้ำปลาพี่น้อง อันข้าวเบียร์เราก็ได้มาข้าวเหนียวไว้ แล้วก็มีพริกเนาะพี่น้องเนาะมีพริกมีกระเทียม แล้วก็มีข่า ข่านี่ก็ข่าแห้งใบมะกรูดกับใบมะกรูดแห้งพี่ มาพี่น้องลงมือตำแล้วเด้พี่น้อง ก็บ่ตำแหลกดอกแล้วก็ตำพอมันนี่เนาะพี่น้องเนาะ กระทะยายติ๋วก็ได้เปิดไฟสิผัดหมูแล้ว ใส่หอมพี่น้อง ตำโหลกโปกเปกเด้อพี่น้องยายติ๋วเลาบ่มักตำละเอียดค่ะ บัดนี้เราก็สิเอาข้าวเบียร์ลงใส่พี่น้องเบิ่งเราได้หม่าข้าวไว้เนาะบัดนี้เราก็เอาลงใส่ตำใส่กัน กระทะยายติ๋วก็ได้ร้อนแล้วพี่น้องยายติ๋วก็สิผัดหมู เอาหมูลงไปเลย กับผัดให้มันสุกซะก่อนเด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือสูตรของยายติ๋วพี่น้อง ใหม่ที่ยายติ๋วได้เอาออกเคียน คือบ้านอีสานเอิ้นเคียนเนาะพี่น้องเนาะ นะยายติ๋วก็สิเอาลงมาผัด ยายติ๋วก็สิเร่งไฟด้วยบัดนี้บ่หันแล้วผ่อนไฟ บัด เห็ดยายติ๋วก็เอาลงพร้อมพี่น้องมันมีแต่ดอกใหญ่ๆเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แกงก็แซ่บซุปก็แซ่บมันสิคือเห็ดอัน เห็ดปวกจิกบ้านเฮาแหมพี่น้อง ยายติ๋วก็สิใส่เกลือซ้อน เกลือเนี่ยยายติ๋วก็บ่ใส่หลายดอกพี่น้องเพิ่นว่าหมกหน่อไม้อย่าเฮ็ดเค็มพะนะเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ น้ำปลาแดก ขวดใหม่ยายติ๋วก็ได้ซื้อมาแล้ว อันนี้ใส่มันหมดกันพี่น้องน้ำปลาแดกยายติ๋วก็สิใส่ สองช้อนพี่น้อง ใส่น้ำปลานำกันพี่น้อง น้ำปลาช้อนหนึ่ง พี่น้อง อันพริกแกงที่ยายติ๋วตำไว้พี่น้องนี่ยายติ๋วเอาลงมาใส่เลย ขาดบ่ได้ก็คือน้ำล้างครกพี่น้องคันคันบ่ได้ใส่น้ำล้างครกนี่บ่แซ่บเด้พี่น้องนานเห็นบ่ ยายติ๋วใส่ซ้อน หอมเลยเด้อพี่น้องบัดนี้ ปิดฝาพี่น้องบัดนี้ยายติ๋วก็สิใส่หอม ยายติ๋วต้องคนหม้อแล้วสิสุก หอมบ่พี่น้อง อืมคำเขาคุยตรงเนี้ยเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดบ่ได้ยากพี่น้อง บัดนี้ยายติ๋วก็สิใส่หอมต้นหอม อันผู้ใดมีผักชีก็ใส่ผักชีเด้อพี่น้อง ผู้ใดผู้ใดมีผักอีตูก็ใส่แต่ว่ายายติ๋วบ่มีเรามีอันใดเราใส่อันนั้นพี่น้อง เฮาเฮ็ดแบบง่ายๆเฮาเฮ็ดแบบว่า อยู่ง่ายกินง่ายน่ะพี่น้องนี่ล่ะคนอีสานกับเฮ็ดกับข้าวพี่น้องบ่ได้เฮ็ดยาก
มื้อนี้ได้อิหยังกินจ้า
มื้อนี้ โอ้ยคุณแม่หมกหน่อไม้จ้า หมกหน่อไม้สามใส่หมูสามชั้นแม่ลูกใส่เห็ดนำ
อืม
อืม
ไหนเบิ่งดู
เห็ด เห็ดจานใหญ่เลย เป็นตาแซ่บบ่
ได้กินหมดหมู่บ้านจ้ะ
เป็นตาแซ่บบ่มามามา
ให้ให้ผู้ใดกินได้แม่สิเบิดบ่มื้อนี้
ไม่กินอยู่หมดมื้อพี่น้องมาเบิ่งเป็นตาแซ่บบ่นี่ เข้ามาเบิ่งใกล้ๆดูลูก ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง
อืม เฮ็ดอิหยังนี่แม่
ใส่ ฮัลลิมัดแม่ลูก
อืม
แม่เอาเก็บมาแล้วแม่ก็มาต้มใส่โหลไว้ยามอยากเฮาก็เอาออกมาเฮ็ดกิน
อืม
เพิ่นว่าหมกใส่หน่อไม้แซ่บแซ่บพะนะแม่ก็เลยหมก
อืม
หมกแล้วแม่ก็ซิมเบิ่งแซ่บแซ่บอีหลีอืมนี่ล่ะเอา
อืม
อันผู้ใดอยากกินน้ำยายติ๋วเข้ามาเด้อพี่น้องมื้อนี้เราหมกเห็ด ใส่หน่อไม้ใส่หมูสามชั้นผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วอย่าลืมกดติดตามเราเด้อพี่น้องแค่นี้ล่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เออ